คลิปนี้จะสอนเกี่ยวกับการทำตุ้มตอนนะคะ เพื่อจะเอาไปตอนกิ่ง ผักหวาน หรือมะนาว มะละกอค่ะ ได้หมด วิธีขั้นตอนของการทำขุยมะพร้าวเนี่ย ขุยมะพร้าวเนี่ย หนูแช่ไว้ หนึ่งเดือน เดือนกว่าๆ เพื่อเตรียมไว้เป็นตุ้มตอน ส่วนระยะเวลาบางคนอาจจะถามเยอะว่าเริ่มตั้งแต่ตอนไหน เราเริ่มตั้งแต่เจ็ดวันก็ได้ค่ะ เจ็ดวันสำหรับการเตรียม เตรียมขุยมะพร้าว แช่น้ำไว้ เจ็ดวัน อย่างน้อยเจ็ดวัน หรือระยะเวลามากกว่านั้นยิ่งดีค่ะ แล้ววิธีการบางคนทำยังไง ถ้าเกิดว่าน้ำเยอะ ในถุงตุ้มตอนตุ้มนั้น รากก็จะเน่า น้ำน้อยไป รากก็จะไม่ขึ้น อ่า วิธีการทำขุยมะพร้าวหนึ่งกรัมเนี่ยค่ะ ที่เราแช่น้ำไว้ เวลาเราจะนำไปใส่ถุงเนี่ย ทุกคนลองกำดู มันจะมีน้ำหยด เนี่ยค่ะ หยดลงมา อ่า เราจะกำจนกว่าน้ำหยดจะหมด อ่า กำให้น้ำหมด จากนั้นเราก็เอามาใส่ถุงที่เราเตรียมไว้ ถุงที่หนูเตรียมไว้เนี่ย หนูจะเอาไปตอน เตรียมไว้สำหรับหุ้มตุ้มตอนของผักหวาน หนูเอาถุง หกคูณเก้านิ้วค่ะ สำหรับกิ่งกลางของผักหวานป่าที่หนูจะเตรียม เตรียมไว้หุ้ม ทีนี้การ หนูก็บอกเทคนิคไปแล้ว การกำเพื่อจะให้ไม่มีน้ำ ก็กำให้มันหมาดๆค่ะ กำให้มันหมาดๆ น้ำหยดให้หมด ให้มันสะเด็ดน้ำ แล้วเราก็นำมาใส่ถุง เยอะไปก็ไม่ดีค่ะ น้อยไปก็ไม่ดี กำน้ำให้หมาดๆ แล้วนำมาใส่ถุง ทำไปเรื่อยๆค่ะ เยอะไปก็ไม่ดี น้อยไปก็ไม่ดี เอาที่พอดี เอาให้น้ำสะเด็ดน้ำพอดีค่ะ เอาให้เต็มถุงพอดี สังเกต เนี่ยค่ะ เราต้องกำให้ ให้น้ำออกหมด บีบให้ น้ำออก ทำให้แน่นค่ะ เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถ้ามันล้นหรือว่ามัน มันไอ้นี่ไปก็เราก็กระทุ้งถุงให้มันแน่นค่ะ ให้มันแน่นสักหน่อย กระทุ้งถุง คิดว่ามันพอดี ลองกำดู กำดู ถ้าคิดว่ามันพอดีแล้วก็ เอาเชือกฟางที่เราเตรียมไว้ค่ะ มัดให้แน่นเลย ไม่ยากค่ะ สำหรับเชือกฟางที่หนูเตรียมไว้เนี่ย ที่ว่าเป็นสีเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ คือหนูจะทำสัญลักษณ์ไว้ค่ะ รุ่นนี้ก็จะเอา ในกรณีที่ตอนก่อน สมมุติว่าเชือกหัวเชือกตัวนี้ เชือกฟางเนี่ยมันเป็นสีฟ้าออกสีน้ำเงินนะคะ หนูก็จะเป็นเทคนิคการจำค่ะว่าหัวตรงเนี้ย เชือกตรงเนี้ย เราตอนวันไหน แล้วอีกถัดมาอีกตุ้มนึง อีกรุ่นนึง หนูอาจจะเอาเป็นสีแดง สีเหลือง สีขาวก็ได้ค่ะ ตรงเชือกฟาง เป็นสัญลักษณ์ เป็นสัญลักษณ์ทำให้เรารู้ว่าเราตอนอันสีนี้ก่อนนะ สีนี้สี ที่สองที่เราตอนสีที่สามค่ะ เป็นรุ่นเป็นรุ่นไปค่ะ เพราะว่า ถ้าไม่ทำอย่างนี้มันจะลืม <laughs> ค่ะ ก็แค่นี้ค่ะ ไม่ยาก ย้ำอีกทีถุง ถ้าเกิดว่า กิ่งเล็กก็ใช้ขนาดของถุงเล็ก แต่ว่าของหนูกิ่งกลางค่ะ กิ่งกลางแล้ว กิ่งกลางก็หนูก็จะใช้ หกคูณเก้านิ้วอะค่ะ ถุง ถุงร้อนค่ะ ซื้อง่าย ร้านขายของชำเยอะ ส่วนวิธีการหมัก หนูก็ ไม่ได้ยากค่ะ มีขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวที่เราไปซื้อ ส่วนมากคนก็จะไปซื้อ ถุงเล็ก หนูไม่แน่ใจว่ายี่สิบหรือว่าสิบบาทเนี่ยค่ะ เป็น เป็นแพ็คถุงเล็ก แต่อันเนี้ยหนูซื้อเป็นถุงปุ๋ย ถุงปุ๋ยก็ไม่เกิน คิดว่าไม่เกินสองร้อยเนี่ยมั้งคะ เพราะซื้อนานแล้วจำไม่ได้ ส่วนมากหนูจะซื้อเป็น เป็นถุงใหญ่ๆ เตรียมไว้ เราค่อยจะไม่ได้ไปซื้อยิบย่อยให้ยุ่งยาก ค่ะ ก็จบคลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เกษตรกรไทยอะไรก็ได้ของช่องของครูบุ๋มค่ะ ช่องเกษตรกรไทยอะไรก็ได้ฝากไว้ด้วยนะคะ